สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้เราจะมา รีวิวเจ้าตัว iPhone ห้าเอส นะครับ เมื่อมันอัปเดต iOS สิบ แล้ว มันจะยังเร็วแรงเหมือนเจ้าตัว iOS รุ่นเก่าๆหรือเปล่า อ่ะ เรามาดูกันเลย ตัวนี้จะเป็น iOS สิบ public beta ห้า นะครับ ก็เข้าไปอัปเดตกันได้เลยนะครับ ในเว็บ beta ของ Apple นะครับ สิ่งที่เปลี่ยนไปอย่างแรกใน iOS สิบ เลยนะครับ ก็คือ อ่ะ ปลดล็อกเครื่องก่อนแล้วกัน ก็คือหน้า lock screen นะครับ นี่เลย เมื่อเราเลื่อนไปทางด้านซ้าย มันจะมี pop-up ต่างๆนะครับ เป็นการแจ้งเตือนต่างๆ เราสามารถแก้ไขเรียง ได้ตามใจชอบเลยนะครับ แล้วก็ถ้าเราเลื่อนไปทางด้านขวานะครับ ก็จะเป็นการเปิดกล้องอย่างนี้ อ่า กลับมาหน้าแรกกัน วิธีปลดล็อกใน iOS สิบ เลยนะครับ ก็คือเราต้องกดปุ่ม Home หนึ่งครั้ง ก็คือ เราสแกนลายนิ้วมือปั๊บใช่ไหมมันผ่านแล้ว มันยังไม่ให้เราเข้านะ เราต้องกดปุ่ม Home ลงไปหนึ่งครั้ง แล้วถึงจะเข้าเครื่องได้ หลายๆคนคงคิดว่ามันก็ไม่เป็นการทนุถนอมปุ่ม Home ใช่ไหม เออ แต่ไม่ มันมีวิธีตั้งค่าด้วย เออ เข้าไป ตั้งค่า นะครับ แล้วก็เข้าไปทั่วไป การเข้าถึง ปุ่ม Home โอเค ให้ เปิดตรงนี้นะครับ วางนิ้วเพื่อเปิดใช้นะครับ ก็เปิดเลย แล้วเราก็ลองเข้าไปหน้าล็อกอีกทีหนึ่ง เราก็จะสามารถสแกนนิ้วปุ๊บ แล้วก็เป็นการทนุถนอมปุ่ม Home เหมือนรุ่นเก่าๆ เหมือน iOS รุ่นเก่าๆนะครับ ถามว่าไอ้เจ้าตัว iOS สิบ เนี่ย มันเร็ว มันแรงไหม โดยส่วนตัวเลยนะ รู้สึกว่ามันโอเคเลยอะคือมันเร็วนะ เร็วมากด้วย รู้สึกว่ามันเร็ว เพราะว่าไอ้เจ้าตัว iOS ตัวเนี้ย Apple ได้ ทำให้แอนิเมชันในการเปิดแอปมันเร็วขึ้น อย่างนี้ ก็คือเปิดปุ๊บมาเลย อ่ะ อย่างนี้ ถ้าเป็น iOS รุ่นก่อนๆเนี้ย มันจะแบบเปิดขึ้นมา มันจะหนืดๆนิดนึง แต่ว่าตัวเนี้ยมันเป็นการเพิ่มความเร็วของแอนิเมชันให้มันเพิ่มขึ้น ปึ๊บ อย่างนี้เลย มันก็จะสามารถเข้าแอปได้เร็วขึ้นนะครับ ก็สิ่งที่เปลี่ยนไปใน iOS สิบ เลยก็คือเจ้าตัว notification นะครับ ตัวนี้ อ่า เมื่อเลื่อนลงมา มันก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ครับ ก็จะดูใหญ่ขึ้น ดูง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็เจ้าตัว อ่า control เลื่อนขึ้นป้า มันก็จะมีแบบนี้ อ่า กดล็อกอย่างนี้ มีสีสันเพิ่มมากขึ้น แล้วก็ถ้าเราเลื่อนไปทางด้านขวา อ่า มันก็จะเป็นเพลงตัวนี้ ตุ๊บ
Would you let me do it first? Do it all.
ประมาณนี้นะครับ ต่อมาสิ่งที่เปลี่ยนไปใน iOS สิบ เลยก็คือ ก็คือข้อความนะครับ message อ่า เข้าไปปุ๊บ เข้าไป แล้วก็นี่เลยสิ่งที่เปลี่ยนไปนะครับ ก็คือ Message เนี่ยคือจะมีลูกเล่นเยอะขึ้น ก็จะมี Digital Touch นะครับ ประมาณนี้ อ่ะ ส่งไปปึ๊บเหมือนใน Apple Watch นะครับ แล้วก็จะมีส่งรูป อ่า ขึ้นเป็นบล็อกรูปมาให้เราดูนะครับ แล้วก็เชื่อมต่อกับพวก Apple Music App Store นะครับ ประมาณนี้ อ่ะ แล้วก็ลูกเล่นอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือถ้าเราพิมพ์ อ่า เข้าไปนะครับ congratulations เงี้ยปึ๊บ แล้วถ้ากดปึ๊บอย่างนี้ อ่ะ ก็จะมีแอนิเมชันอย่างนี้นะครับ ก็โอเคเลย ถือว่าเป็นการขายของของ Apple ที่ดีเลย <laughs> รูปภาพ โอเค ก็จะมีนี้เพิ่มเข้ามา ก็คือความทรงจำปึ๊บ มันก็จะเป็นเหมือน slideshow ของเรา เป็นการเก็บ moment ความทรงจำในรูปแบบ slideshow อ่ะ เป็นวิดีโอ อ่ะ โอเค ลองดูกัน ประมาณนี้ครับ นาฬิกาปึ๊บเข้าไป มันก็จะเป็นแบบในโหมด มันก็จะไม่แสบตาประมาณนั้น แล้วก็การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของไอตัว Music เลย ตัวเพลงเลยก็คือเข้าไปปึ๊บ นี่สวยมากเนี่ย ไอตัวนี้คือชอบมากเลยจริงๆ คือมันออกแบบมาได้สวย สวยสุดๆอ่ะ เห็นปะ เออ
If I told that the fire's gonna burn, would you walk in?
อ่ะ เรามาดูเรื่องเกมดีกว่าว่าเกมใน iOS สิบ ยังเล่นได้ลื่นไหลหรือเปล่า ก็จะยกตัวอย่างเกมนี้แล้วกัน Steppy Pants นะครับ ก็เข้าไป รอสักครู่ อ่ะ มาแล้ว ก็ลองเล่นดู ปึ๊บ ก็ลื่นไหลดีครับ ปกติไม่มีอะไร ประมาณนี้เลย อ่ะ อีกแอปหนึ่งที่หลายๆคนชอบเลยก็คือเจ้าตัว Juke Music นะครับ ก็เข้าไป ลองเล่นดู มันจะเล่นได้ไหม อ้าว เด้ง ก็คือไอตัวเจ้าแอป Juke เนี่ยยังไม่ลองรองรับเจ้าตัว iOS สิบ นะครับ บางครั้งมันก็เล่นได้ บางครั้งมันก็เข้าไม่ได้ เข้าได้บ้าง เข้าไม่ได้บ้าง อ่ะนะ ก็ต้องรอทาง Juke Music เนี่ยเข้ามาแก้ไขนะครับ เพื่อให้รองรับกับ iOS สิบ นะครับ ก็โดยสรุปเลยแล้วกันเนาะ เจ้าตัว iOS สิบ เนี่ยมันโอเคเลยนะ ถือว่าเร็วแรงไม่ต่างจากตัวก่อนอะไม่ช้าไม่หน่วง ก็คือใช้ได้เลยก็คือ ถ้ามันปล่อยมาก็คืออัปเดตได้เลยไม่ต้องห่วงเร็วแรงแน่นอนนะครับ ก็สำหรับเจ้าตัว iOS สิบ เนี้ยจะปล่อยให้อัปเดตอย่างเป็นทางการนะครับ ก็คือเดือนกันยาพร้อมการเปิดตัว iPhone รุ่นใหม่ก็คือ iPhone เจ็ด นั่นเองนะครับ ก็ถ้ามันปล่อยมาก็เข้าไปอัปเดตได้เลยนะครับ